สวัสดีครับผู้ชมวันนี้เราอยู่ในแมปที่มีชื่อว่า นักดับเพลิงนะครับผมหรือเรียกง่ายๆก็คือนักดับเพลิงแหละ
น้ำหนักเพลิง
<laughs> เป็นแบบแนว อ่าจำลองการเป็นนักดับเพลิงนะครับผม
เพื่อเพื่อไปช่วยผู้คนครับที่ ที่เป็นตึกไฟไหม้ครับ
นี่เราไปเล่นกันนะครับผม let's go ไปละ
ตรงนี้อะไรอ่ะ
อะ
มีฮอด้วย
เอ้ยฮอ
มีฮอด้วย
ฮอฮอฮอ อ้าว
ไป
ไอเทมนี้ไม่ได้ถูกวางขายอยู่ในขณะนี้บัญชีของคุณไม่ได้ถูกเรียกเก็บเงินคืออะไรอะ
ไม่รู้
ของพี่เป็นอะไร
ไม่รู้
อุ๊ย ตกขาหักตายได้ด้วยเพิ่งรู้
เราไปเล่นกัน
ไปไป เสกรถดับเพลิง
เอานั่งไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขับเอง
ไม่เนี่ยไม่เอา
พี่นั่งบน
เดี๋ยว
เร็ว
เฮ้ย ไปก็
ผมเป็นสายเพื่อนมาแล้วมุมจอดตรงนี้แหละ
โอ้ย
เร็วๆเพื่อน let's go
โอ้ไฟไหม้
บันบันไดมันช่วยอะไรได้บ้างเนี่ย
มันช่วยให้ปีนนะ
แล้วมันปีนได้ไหม
ปีนได้
อ๋อใช่หรือ โอ้ ทุบหน้าต่าง
โอ้ย เนี่ยมันบังพิมพ์ มันมันบังข้อแขนแหละ
แขนแขนพี่พิการต่อ เออเรามาดับไฟกัน ไฟที มีมีคนอยู่ไหมมีคนอยู่ไหม มีคนอยู่ไหม แซงคูดจะมาช่วยแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยด้วยไฟไหม้โอ้ไฟคอกมีเอฟเฟกต์ไฟคอกหน้าจอด้วย
หาผู้คนกัน
เอ้ยในนี้มีใครเห็นแวบๆเออเบคอนนายฉีดน้ำอะเอ้ยตรงนี้มีคนใครเนี่ย โอ้คุณแม็กซี่เปล่า หน้าเหมือนแม็กซี่มาก คืออะไรอะ อ่าออกซิเจนเหรอที่เราแบบเหม็นควันแล้วแบบ จะตายใช่ปะ เอ้ยมาอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยคุณแม็กซี่เป็นอะไรไหมคุณแม็กซี่ แม็กซี่ ช่วยด้วย โอ้ยคุณแม็กซี่จะตายแล้วผมไม่รู้มันใช่ไหมหน้าหน้าคล้ายมั่งเลย เออ ปลาตรงนี้ ตรงนี้ ชีด โอ้ย อย่างเกิน ไปเราถึงชั้นล่างอย่างถึงแล้ว เออเดินตามมา เคออกมาได้แล้ว แล้วอ่าอยากลองแบบใช้บันไดมันมีประโยชน์ไหมวะเนี่ย พี่กดเข้าร่วมไปไปไป
กันครับ
พี่ไปเปลี่ยนตัวละครมาใหม่ใช่ไหม
ใช่ครับ เพราะแขนมันบัง
เอ้ยขับอันนี้ก็ได้ คันนี้
ให้เขาขับอย่า
ไม่ต้อง ขับดีอยู่แล้วเป็นเป็นมืออาชีพ
งั้น ไปไฟล้างเนี่ย
ผมเป็นโซเฟอร์ อ่าชื่ออะไรจำไม่ได้แล้ว โชเฟอร์หรือเปล่าไม่รู้ ขับพุ่งชนเข้าไป จะได้รถไฟมา
อ้า อ้า อ้า
รถไฟ พุ่งชนเลย โอเคจอดตรงนี้แหละ เป็นไงบ้างพี่
ไฟเห่า
โอเคเราไม่ต้องดับไฟดีกว่าเราอ่า ไปเลย เราไม่ได้มาเพื่อช่วยคนเรามาตัดไม้ทำอะไรป่า ตัดได้ไหมเนี่ย คิดไม่ได้
เราไปหาคนละเมืองครับ
ว่าแต่คนละเมืองมันไปป่าเขาว่าอะไรวะ
ผมไปจุดไฟเล่นกันเล่นครับ
What the fuck
เราไปหาคนละเมืองกันครับ
ไม่อยากไม่อยากไปหาเราจะนั่งตกปลาตรงนี้
เฮ้ย
เบ้อ
พลเมืองอยู่ไหนครับพี่น้องเอ้ย
เราปีนต้นไม้ขึ้นไปดูได้ไหมเนี่ย
พี่น้องเอ้ย พลเมืองอยู่ไหน
ไม่อยู่ ไอ้ปีนต้นไม้นี้อาจจะแบบขึ้นไปบนต้นไม้ได้ เบคอนอย่าก๊อปเรา
เฮ้ยเจอพลเมืองแล้ว
นี่ผมจีเนียส
ทำไมอะ
ปีนต้นไม้ขึ้นไปดูคนละเมือง โอ้ย โอ้
เฮ้ยเราเจอแล้วครับ
ซาอิด
ไม่ใช่แจ็คสันแล้ว
ฮะ เร็วๆคนอยู่ไหน
เอาหลงทางครับ
อ้าว
ทางอยู่ไหนครับพี่น้อง
ตรงนู้นน่ะโอ้โห
มองอะไรไม่เห็นแล้วครับ
ตาบอดหรือเปล่าเนี่ยโอ้
สวบไปเลย
ทำไมรถดับเพลิงผมหายอ่ะ อ่าผมจาน นั่ง
เฮ้ยพลเมืองสองคน อยู่ไหนอ้าว
อะไรเนี่ย ขับฝ่าเข้าไปได้ไหมเนี่ย
ขับลงน้ำแล้วเพียม
ผมจะขับฝ่าไฟอีกรอบ เออต้องอย่างนี้สิที่เขาเรียกว่าสะใจดิ
เฮ้ยพลเมืองไหนอะ
มันขับเข้าไปยากเหลือเกิน ผมมาขับรถเล่นกลางป่า ไม่ได้ช่วยใครอะมาขับรถเล่นนะ
<laughs> โอ้โหเฮ้ยเรา
ผมมาขับรถเล่น โอ้ยโดนไฟขาว
ฮ่าฮ่า
สวยด้วย อุ้ยอุ้ย สวยแล้วไง
โอ้ยจะหมดเวลาแล้ว โอ
เวลา
้
อ่า อ่า อ่าเอา
เฮ้ย
พลเมืองบันทึกเอาไว้ ได้เงินน้อยมากเลย ช่องพลัก ไหนดูดิร้านค้ามีอะไรบ้าง
อุ้ย
โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาถังแก๊สมาเลย
ฮะ สูตร
โอ้ อะไรวะเนี่ย
สีแดง ราคาร้อยล้าน
ฮะ ไหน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  What the fuck
ร้อยล้านเลยเหรอพี่
บ้า แค่ชุดโง่ๆเนี่ยนะ
เฮ้ยเลิกเลยโรงแรมไหม โรงแรมไหม
เออโรงแรม ฮัตปินโฮ
ของแท้เลย เสื้อตัวเนี้ย
โรงแรมฮัตปินโฮเฮล
เสื้อตัวนี้ของแท้เลยพี่
กำลังโหลดทริปอย่ากระโดดจากที่ราบสูงหรือ จะทำลายขาของคุณ What the fuck อากาศทำลายขา What the โอเค โรงแรมฮัตปินโฮเฮล
โรงแรม
ฮาปลิน เมียนรีเอือโอ้ย
เฮ้ยดีดดิดีด
วิ่ง ทำไมมันมีกำแพงล่องหน
เฮ้ย ขาไม่ดูพังอะ
วิว
โอ้ยไม่ไกลมาก
ขับรถขวางหน้าประตู
เข้าไปกัน
บาย
ไปอย่างเดียว
ไปฆ่าผู้บริสุทธิ์ในนั้น ไม่ต้องดับไฟหรอก เปลืองไอ้แก๊ส อืมลบอันนี้ไม่มี รีบมันขึ้นได้ไหมเนี่ยอยากขึ้น มีไหมมีไหม โอ้ย
ไม่สนเลยเลยพี่
มันสวนของฝ่าไปอย่างเดียว เชสเตดรีมแหละ อุ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยอ้า อูไฟคอกมองไม่เห็นเลย มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหนอยู่ไหมอยู่ไหม อ่าเข้าห้องได้ไหมเนี่ย มันเข้าได้ต้องแชร์ขวัญในการทำร้าย วันนี้ต้องสามัคคีกันเลยนะ มีใครอยู่ไหม ไม่มี แล้วทางเนี้ยอยู่ไหม
ให้ครบเองนั่นแหละ
อยู่ไหมไม่อยู่ขี้เกียจลงไปวะ อู้อ้า
หล่นไม่ไปเลย
อ้า แต่นิดเดียวก็ไหม้แล้วนะ ทุบ เออ
เฮ้ยมันมีให้ด้วยนะ เอา
อ่ะเปิดไปรถไฟขาว
เอาพลเมืองอะไปปีนหน้าต่างไป
ลงหน้าต่างเหรอ
ใช่ลงหน้าต่างไปอะ
เราจะไม่ตกขาหักตายเหรอ
ไม่ตายหรอก มันมีวิธีแบบเนี้ยถ้าเกิดไฟ ไฟ ล้อมรอบอะ มันมีวิธีไหม ลงหน้าต่างไปอะ
ไม่ตก โอเคมีคุณผู้หญิงตรงนี้ โอ้สงสัยสองคนนี้เป็นแฟนกัน เอ๊ะ โอ้ย เออมานี่ตามมาตามฉันมาฉันจะพาลงสู่นรก
<laughs>
ฉันจะขึ้นสวรรค์ลงมา
ผมว่าอะไรอะ
เพื่อนทึ่งมา ลงหน้าต่างไม่ได้
กระโดดดิมันมีวิธีอะ
ตามมา ไม่มันมันมีของขวางอยู่ ตามมาตามมาอย่าโดนไฟเผานะ โดนทีมีขึ้นสวรรค์เลยนะ เอ้ยโอเคช่างมันไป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  เร็ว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  เออ อันนี้ไม่ต้องกลัว เออเอาไปกระโดด กระโดดลงไฟทำไมโอ้โห
<laughs>
กระโดดลงไฟทำไม เอาไอ้นี่อีกแล้วเอาเอาสรุปจะตายไหมเนี่ยโอ้โหกระโดดลงไฟ
แล้วพี่ไปไหน
อ้าวสวยแล้วไงตาย
<laughs>
นี่แหละมันโง่เองสา
ใคร
ไอ้ผู้ชายคนนั้นอ่ะ
พลเมืองเนี่ย
เออ
ทำไง
มันกระโดดลงไฟอะโคตรโง่ คุณผู้หญิงเสียใจด้วยที่ภรรยาของคุณได้เสียชีวิตลงไปแล้ว สาสาเหตุการตายก็คือความโง่ เร็ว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  มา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  เฮ้ยเพื่อนชี ไม่ใช่ว่าจะเล่นถังดับเพลิง เออ อันนี้เติมเหรอ เอา จะเติม โอเคมันเติม
เติมอย่างช้าแล้วใช่ไหม
ช้าจริงดิโอ้โห โอเคไป อย่าขึ้นทางบันไดวะ เออขึ้นทางนี้ไม่ได้ ตรงนี้มีไหมไม่มี ใครอยู่ไหม เปิดมาจะโดนไฟจัมป์สแกร์ใส่ก็ได้ อืมประตูทำลายพร้อมไปพร้อมกับ ขอบเลย อยู่ไหมเนี่ย
เจอพลเมืองละ
มันปีนออกไม่ได้เลย มันมีอะไรกันก็ไม่รู้อะ เดี๋ยวเร็ว ขวานก็กากเหลือเกิน เอ๊ะมีใครอยู่ไหม อุตส่าห์โอ้โหเสียเวลาไปตั้งนาน
มันไม่ต้องมีเลย
มีไหมดูชั้นสองตรวจสอบให้ดีๆ ใครตาย
มันต้องมีไว้
ฝ่าไฟไปเลย โอ้ยตกหน้าหาตายยังดีกว่าอีก
เนี่ย ยังมีอยู่ ยังไม่ตายเลย
โอ้
เอ้เอบีครับพี่น้องเอ้ย
น่าเกลียดเหลือเกิน ขึ้นข้างบนได้ไหมเนี่ย ขึ้นไม่ได้เอ้ยขึ้นได้ขึ้นได้อยู่เห็นแวบๆลองเว้ย
ก็ก็ก็ เฮ้ยมันอาจจะขึ้นได้มั้ง
มันมันขึ้นได้อ่าแวบแวบ
เฮ้ย โอ้ยเฮ้ย อยู่ตรงหัว
เฮ้ย
เฮ้ยนั่นบัง
พี่ทำพี่ทำใหม่ดิ
อะไร
เออจะจะได้ขึ้นไปเว้ย โอ้ โอ้อะไรเนี่ย
มันไม่อันนั้นน่ะ
ช่างมันผม อ่า
เยี่ยมเร็วเร็วเร็ว เยี่ยม
ไปเพื่อนเดี๋ยวนะ อ้าวผมขึ้นทางนี้ก็แล้วกัน เออ มีใครไหม มีไฟเยอะเลย แล้วตรงนี้มีมีคน อ่าดาราเหรอเนี่ยอ๋อคุณแม็กซี่ใช่ไหมเนี่ยไม่รู้อะมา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 ตามมาตามมา เราจะหาคุณตาย
ของแท้ของเฮีย
มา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  เออแต่เก่งมากเลยเก่งมากเลยเฮ้ย ทุบทุบ ขวานผมดีกว่าพี่ มีไหม
ไม่มี
มีมีใส่อีท
เกลียนว่ะ
อุ้ยเคลียร์ไฟให้หน่อยดิ เบคอน อ้าว อ้าว
เฮ้ยเฮ้ยลงจากหน้าต่างพี่ ไปลงหน้าต่างเลยหน้าต่างมีมีให้กระโดดอยู่
เออตรงนี้มี
เออเยี่ยม
เออเยี่ยมมากเลยคุณไซอีท อ่ะเราจะโดนไฟคอกตายไหมเนี่ย โอเคช่วยมา
ฮะ
พลเมืองอ่ะโดนไฟคอกเกือบตายแต่รอดออกมาข้างนอกได้แล้วก็ตาย ตรงนี้มี มันออกไม่ได้ดูไฟเลย เออ เพื่อนไม่ต้องเอาขวานทุบแล้ว ตรงนี้มีไหมตรงนี้ มีไหมตรงนี้ข้างบนพี่อยู่ชั้นไหนวะเนี่ยจำไม่ได้
ชั้นห้า
ใช่หรือ อ๋อชั้นนี้ เพื่อนเบคอนมานี่ ลงเลยเบคอนไม่ต้องเกรงใจ
เยอะความจะกล้าเหรอ
อ้าวมันติดไฟตอนไหนวะเนี่ย อ้าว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  ไม่มองไม่เห็นเลย
เราขอนะ
ไม่ ได้ ขวานผมดีอ่ะ เออมีมีมี พี่ต้องใช้สูตรนี้เว้ย
ไง ลงหน้าต่างอะ
อย่าอย่าตกอย่าอย่าเพิ่งตก
ทำไม
ใช้สูตรแบบอ่า ลองตกแล้วก็กะไปไปเหยียบตรงหน้าต่างชั้นอื่นอ่ะ เออแบบนี้แหละ ลงมาไหม
ไม่ลงอ่ะ
เราเราขึ้นไปตรงนี้โอ๊ย จะตายไหมเนี่ย
เฮ้ยมันไม่ตามหรอกพิมพ์
อืม มันมีคนติดอยู่นะที่ชั้นอ่าไหนไม่รู้จะไม่ได้ โอ้ยเกลียดไฟว่ะ แต่ดาบไฟมันก็มีประโยชน์นะมันจะช่วยเพิ่ม เอ็กซ์ พี ไอ้นี่มันก็กว่าจะลงได้
เนี่ย ไม่ลงหรอกพิมพ์ มันไม่ลงหรอก
น่ะใครทำแบบนี้คุณผู้หญิง โอ้ยมันจ้าซะเหลือเกิน
กับดักเลย
อ่ะตายไปเถอะ
ไปยัง
ช่วยไม่ได้จริงๆคุณผู้หญิง
ไปยังพิมพ์
ไม่ ยังยังอ้า
<laughs> เลือดเลือดสีแดงเลยเหรอพี่
โอ้ย เสียน้อย โอ้ย ลงใจ
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ถึงยังเนี่ย
นี่พลเมืองมันต้องมีสองคนดิ ไปเถอะ
ผมจำได้ว่ามีคนติดคาหน้าต่างอยู่อะ
จบเลย
ช่างมันออกข้างหน้าต่าง
จบเลย
อะตายตกขาหักตายจบ มันมันมันมีแบบคนที่ช่วยหมายคนช่วยหันปะเนี่ย โอเคนะครับผู้ชมผมขอฮอแค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับผม สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบายไปละ
ว่าแต่มันใช่โจรโจรไหมเนี่ย
อืม
มันใช่โจรไหม
ไม่รู้ นี่สรุปผมจะมาเป็นนักดับเพลิงหรือว่า อ่า มาฆ่าตัวตาย
เดินเล่นชิวๆครับ
ใช่
เออ